สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับแป้งนะคะ ที่นี่ช่องบิลลี่ตะโยนะคะ วันนี้เนี่ยพี่แป้งก็จะพาน้องๆทุกคนมาดูรถพี่โนบินะคะ ว่าตอนนี้พี่บินทำอะไรให้กับรถพี่โนบิกันแล้วบ้างนะคะ เป็นเวฟ110 LED แต่ของพี่โนบิเป็นสีขาวนะคะ ก็ชื่อน้องฟุ้งฟิง ว่าสั้น ชื่อดูดีไปก็แค่นั้นแต่ไม่แรงเท่าน้องโซดาเราหรอกอะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปนี้นะคะ พี่แป้งก็มีเกมออนไลน์ดีๆมานำเสนอนะคะ นั่นก็คือ @iv นั่นเองนะคะ เจ้านี้เจ้าเก่าเจ้าเดิมอยู่กับเรามาเป็น 2-3 ปีเลยก็ว่าได้นะคะ พี่แป้งบอกเลยนะ เจ้านี้โอนไวรวดเร็วทันใจนะคะ มีบริการ True Money Wallet นะคะ @iwin ที่แน่ๆต้องมีแอดนะคะ แอดเข้าไปกันในไลน์ค่ะ @iwin
2 hours later.
สวัสดีค่ะพี่บิลลี่
ครับ
ทำอะไรคะตอนนี้เราเจอปัญหาอะไรกับLED คันนี้พี่
น้ำมันขึ้นหัว น้ำมันขึ้นหัวแล้วควันไหล ทีนี้ก็เลย ขึ้นลูก53ไปเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นลูกเก่า นี่ลูกเก่าดูดิ ตรงเนี้ยมันมีรอยมันไม่ใช่ลูกเบรกนะ มันเป็นไอตัวกิ๊บล็อกสลักลูกสูบเนี่ยหักพอหักแล้วมันอยู่ในกระบอกสูบแล้วมันขึ้นลงเสียดสีแบบเนี้ย นะครับมันทำให้ตรงนี้แบบ เปลี่ยนอะตรงนี้แบบเสียดสีไปเยอะแล้วมันไปทำให้แหวน ตัวนี้ติดเลยแหวนกวาดน้ำมันเนี่ยติดเลยเห็นไหมแหวนตัวเนี้ยแหวนด้านล่างเนี่ยจะขยับไม่ได้เลยเห็นไหม นะครับเนี่ยเห็นไหมรอยตรงเนี้ย มันจะเหมือนกับว่า ทำให้เสื้อสูบเป็นรอยด้วยนะครับเพราะว่าไอ้แค่สลักตรงเนี้ยไอ้แค่กิ๊บล็อกตรงเนี้ย หักมันจะเป็นกิ๊บล็อกแบบปลาย เขาเรียกว่าที่ว่ามันจะมีแง่งออกขึ้นมา แล้วมันหัก นะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่แบบว่าใช้ของก็ต้องใช้ของแบบดีๆหน่อยพอ แค่กิ๊บแค่เศษเสี้ยวนิดเดียวนี่มันทำให้เสื้อสูบเป็นรอยเลยนะครับ เดี๋ยวนะ เสื้อสูบอันนี้นะครับเสื้อสูบโนบิ นะครับ เนี่ยทุกคนดูตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีตรงนี้เป็นรอยเป็นร่องลงไปเลย นะครับผมเห็นไหมเป็นร่องตรงนี้ไปเลย เนี่ยเห็นไหม อ่ะเห็นไหม นั่นแหละนะครับแค่นิดเดียวเลยนี่ นะครับลูกไม่ได้เบรกกำลังอัดอะไรดีหมด แต่ไอตัวกิ๊บล็อกไม่ทน <laughs> เรียบร้อยพา รถควันไหลแบบ เยอะเลยอ่ะเป็นควันขาวออกเลยนะครับก็เลย ไม่เป็นไรเอาชุดนี้ ทิ้งไปแล้วก็ขึ้นลูก53แต่เป็นลูก53ที่แบบว่าที่เราหลบวาล์วมาใหญ่นะครับนี่ นี่เป็นลูก53แบบนี้มันเป็น Lazada นะทีแรกพี่ซื้อมาเป็นของ Lazada นะครับแล้วทีนี้วาล์วที่เขาหลบมามันเล็กกว่าใบวาล์วที่รถเดิมรถศูนย์โรงงานนะครับนี่เราก็เลยเอาไปหลบวาล์วเพิ่มอีกเห็นไหมเอาไปหลบวาล์วเพิ่มพอร้านหลบวาล์วแถวนี้เขาก็แนะนำให้หลบวาล์วเท่ากันเลยแล้วก็ใหญ่ไปเลยแล้วคิดดูนะครับเนี่ยลูกเนี้ยที่ใส่อยู่เลยเนี่ยอันนี้เป็นลูกเก่าที่พี่ใช้แล้วแล้วก็อันนี้เป็นลูกใหม่เลยใส่ให้โนบิลูก53นะครับหลบวาล์วใหญ่เท่ากันแบบนี้เลยเดะเลย นะครับก็ลองดูว่ามันจะวิ่งหรือเปล่านะครับผมแต่คาดว่าน่าจะไม่วิ่ง <laughs> อาจจะวิ่งเท่าลูกเดิมอย่างเงี้ยนะครับผมโอเค
งั้นวันที่1ที่จะเจอนี่ก็คือเจอ53ใช่ไหม
ใช่ใช้ลูกแบบ ไม่ได้แบบตามสเปคของเราอ่ะ ใช้ลูกแบบที่แบบว่า กำลังอัดโล่งๆอะไรประมาณเนี้ยนะครับเพราะว่าวาล์วมันหลบมาใหญ่นะครับผมโอเคประมาณนั้นตอนนี้ก็ทากาวเสร็จแล้วนี่เห็นไหม
ประกอบเลยไหมพี่บิน
ประกอบเลย นี่ พอดีเลยจังหวะ
ใครใช้ให้ทำนะ
อ๋อ ล่าสุดเจ้าของรถมันตายไปเมื่อคืนแล้วไม่รู้มาจากไหน นี่
ไปหาสาวๆที่ซอยนรกมาครับ
บอกเลยเมื่อคืนนะเจ้าของรถไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะเขาจะขายต่อคันนี้แล้วล่าสุดรถมันไม่แรง
ที่ใส่แคมดำหรือแคมขาว ถ้าแคมดำผมว่าท้ายไม่เดินเพราะมันไม่เลียมันเหม็น ต้องเข้าขาวหน่อย
มันหอม
มันหอม ดำมันเหม็นด้วยเหม็นตู้ตัว
เหม็นตุ๊แบบไหน
เนี่ยแคมดำเนี่ย
แบบไหนอ่ะ
อันนี้แคมขาวเนี่ยจะดี
มันเหม็นตุ๊แบบไหน
มันเหม็นเปรี้ยวๆอ่ะอันนี้แคมดำแคมดำมันจะเหม็นเปรี้ยวๆอันนี้มันจะหอม
เปรี้ยวๆด้วย
แคมขาวมันจะดี
ลองที่ไหนมา
ซอยนรก
ครับก็ตอนนี้เปลี่ยนเป็นแคม53แล้วด้วย
ใช่เปลี่ยนมาแคม53ลูก53แบบเต็มระบบแล้ว
ใช่ แต่น่าจะไม่วิ่ง
ใช่เพราะว่าลูกมันใช้ลูกเหลือๆจาก อะไรนะ
ใช่
รถกลาง
ครับเดี๋ยวชมตอน ประกอบเสร็จแล้วกัน
ๆไป
Down to the ground. You're dragging me. It's constantly.
โอเคผมตอนนี้ก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่รู้ ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวฟังเสียงกันดีกว่าดูท่อก็คอท่อแม่งโคตรใหญ่อะดูดิ นี่เป็นคอท่อตั้งแต่ตอนแคมท่อสเตอร์นะครับหัวลูกเต็มอะไรนั่นนะครับที่โนบิบอกมานะครับผมอันนี้ลองสตาร์ทดูขอสตาร์ทแค่ประมาณ2วิพอนะครับ ดูเลย พอมาได้ นะก็ถือว่าประสบความสำเร็จที่ติดแต่ไม่รู้ว่าไอ้เรื่องน้ำมันขึ้นหัวนี่มันจะยังคงอยู่ไหมเพราะว่าใช้หัวลูกใหม่ก็จริงแต่เสื้อมือสองครับผมเสื้อมือสองเป็นเสื้อที่แบบว่า ไม่ค่อยใช้กันแล้วเข้าใจไหมแบบ มันเริ่มไม่ใช้กันแล้วนะครับผมเพราะว่ามันเป็นหัวเสื้อจากน้องแดงโซดาเก่านะครับก็ประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับเจ้า น้องฟุ้งฟิ้งของโนบิเดี๋ยวต้องลองอันนี้ที่ใส่กล่องเดิมก่อนนะครับลองไล่กล่องเดิมว่าอาการเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นกล่องแมปด้วยแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปติดตามช่องโนบิกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่วันที่ 1นะครับผมก็เจอกันนะครับกับ53เดี๋ยวจะจัดเป็นทรงเชงทั้ง2คันเลยแต่เราจะไม่ไล่อะไรเบานะครับเพราะว่าน้ำหนักเราเยอะนะครับผมก็คือ53เจ้าน้องมุ้งฟิงแล้วก็น้องแดงโซดานะครับผม53 2คันเลยนะครับไว้เจอที่สนาม ไม่มีตุกติกไม่มีชักแน่นอนดูประเก็นได้เลยนี่ ไม่มีชักนะครับผมก็คือ เอาออกเอาประเก็นเสื้อประเก็นฝาออกเลยนะครับผมไม่มีเลยนะครับเป็นล่างท่อนล่างเดิมนะครับกล่องไม่รู้ว่าจะใส่กล่องเดิมหรือกล่องแมปดีนะครับกล่องแมปเดี๋ยวให้บักเวกึ่มาแมปนะครับ สงสัยสิบางคน คิดไม่ออกว่าเอ้ยพี่เบล แมปเป็นแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวไว้ดูกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าแมปเป็นหรือไม่เป็นนะครับผม อะไรวะ <laughs> กูก็ตกใจไม่ให้พี่จิมหน่อยนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันกำลังหัดนะครับผมกำลังหัดนะครับผม
สุดท้ายนี้นะคะ ใครที่กำลังหารายได้เสริมในช่วงโควิดวิกฤตอย่างนี้นะคะ ตกงานไม่มีงานทำนะคะ เข้าไปเล่นเกมกันได้ที่ @iwin นะคะ เจ้านี้บริการดี มีแอดมินตอบตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วมีบริการ True Money Wallet ด้วยนะคะ รวดเร็วทันใจโอนเร็วฉับไวนะคะ เกมดีๆ happy ไม่มีโกงที่ @iwin
นี่ก็จะเปลี่ยนเป็นจากเอาสายน้ำมันแต่งออกแล้วก็กลับมาเป็นสาย น้ำมันเดิมเนี่ย นะครับก็สายน้ำมันแต่งมันออกอ่อนๆนะเนี่ย อ่อน นะครับ สายมันอ่อนพอน้ำมันดันมาแล้วมันขยายตัวนะครับผม ก็เปลี่ยนออกลองดูเพื่อดีขึ้นนะครับผมโอเค ก็ฝากคลิปนี้ไปด้วยนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วกดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกับพี่นะครับคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไป